ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้กะมาพ้อกับผมอีกคือเก่านะครับ กับบ่าวจังนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ มื้อนี้ผมกะพาเข้าสวนฝรั่งนะครับ กะสิมาเฮ็ดหยังกะคอยติดตามชมนะครับ แต่ว่ากะสิบอกนะครับ ฝรั่งอยู่ข้างหลังผมนี่ก็คือฝรั่งหงษ์เป่าสือนะครับ มันสูงครับ ต้นมันสูง มื้อนี้ผมจะมาเฮ็ดให้ต้นมันเตี้ยลงนะครับ แล้วก็ให้มันมีผลผลิตออกนะครับ ว่าสิเฮ็ดแบบใดนะครับ ก็คอยติดตามรับชมนะครับ สาเหตุที่ต้นมันสูงนะครับ ก็หลักๆ เลยก็หนึ่ง ผมบ่ได้เอาลูกเขาไว้นะครับ ผมตอนกิ่งเขานะครับ ตอนกิ่งกับเวลาเราเอาลูกเขาไว้นี่ ระยะเวลานี่ก็สิท่อกันนะครับ 2 หรือ 3 เดือนนะครับ กว่าสิได้ผลผลิตนะครับ ถ้าตอนกิ่งเนี่ยก็อยู่ประมาณ 3 เดือนนะครับ หรือ 2 เดือนนะครับ เขาสิออกฮากนะครับ ถ้าเราเอาไว้ลูก คือจั่งซี้ครับ ห่อเอาไว้ลูกจั่งซี้ ก็สิอยู่ประมาณ 2 เดือนนะครับ อันนี้ผมตอนกิ่งเขานะครับ เลยบ่ได้เอาไว้ลูกนะครับ ต้นเขาก็เลยสูง มื้อนี้ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ หรือ FC ของบ่าวจังนะครับ พามาเบิ่งการเฮ็ดให้เขาต้นเตี้ยนะครับ แล้วก็ออกลูกใหม่เฮาห่อนะครับ ก็สิบ่ปล่อยให้เขาสูงแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็สิบ่ตอนแล้วนะครับ กิ่งฝรั่งหงษ์เป่าสือ เพราะว่าก็ตามออเดอร์นะครับ ที่ลูกค้า FC แถวบ้านนะครับ เขาเจ้าสั่งก็ครบพอดีเนาะครับ หรือว่าเพียงพอแล้วครับ มันก็สิมีกิ่งหักแหน่นะครับ ก็ตามสภาพลมหรือฟ้าฝนนะครับ ตกลงมาก็เฮ็ดให้กิ่งเขาหักนะครับ ก็มื้อนี้เช้านะครับ แดดกำลังอ่อนๆ นะครับ วันศุกร์นะครับ ศุกร์ที่ 13 นะครับ กันยายนนะครับ พ.ศ. 2567 นะครับ กะช่วงนี้กะฝนกะเพิ่งตกนะครับ มื้อวานนี่ ห่างหายมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ บ่ตกนะครับ อยู่บ้าน มื้อวานช่วงแลงๆ ครับ ก็ตก กะพอได้น้ำได้เนื้อจักหน่อยนะครับ ฝน ช่วงนี้กะ บ่ค่อยตกปานใดครับ ไปครับ ไปเบิ่งครับ ว่าบ่าวจังสิเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ กับฝรั่งหงษ์เป่าสือครับ ต้นสูงๆ แบบนี้ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งก่อนนะครับ ต้นที่ผมเฮ็ดไว้แล้วนะครับ ไปครับ ตามรับชมกันครับ นี่ก็สิเป็นต้นที่ผมเฮ็ดไว้แล้วนะครับ ก็คือการโน้มกิ่งของเขานะครับ โน้มกิ่งแล้วก็ตัดกิ่งใดที่ว่ามันสูงนะครับ ที่เฮาสิสามารถห่อบ่ได้นะครับ ก็เฮ็ดให้เขาเป็นต้นเตี้ยลงนะครับ กิ่งใดที่ว่าโน้มได้ก็สิโน้มนะครับ เพื่อให้เขาแทงยอดออกดอกมาใหม่นะครับ อันนี้ผมเฮ็ดไว้แล้วนะครับ ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เพราะว่าก็เฮ็ดมื้อวานนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณหกต้นเจ็ดต้นนะครับ ไอ้ต้นสูงๆ นั่น มื้อนี้ผมก็สิมาต่อนะครับ นี่ครับ พอเราตัดเขาแล้วนะครับ เขาก็สิออกดอกมาแบบนี้นะครับ เป็นเม็ดตูมนะครับ นะครับ กิ่งใดที่ว่ามันสูงแล้วเฮาโน้มบ่ได้นะครับ ผมก็จะเอากรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับ ตัดนะครับ พอตัดเดี๋ยวเขาก็สิแตกออกมาใหม่นะครับ นี่ครับ เด็ดใบออกครับ เขาก็สิแตกตรงนี้นะครับ นี่ แตกออกมาใหม่นะครับ เป็นกิ่งน้อยกิ่งใหญ่ออกมานะครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็ถามว่าถ้ามันบานนะครับ เป็นเม็ดตูมครับ บานออกมาเป็นลูกฝรั่งนะครับ ชุดนี้ก็จะได้ขายอยู่ช่วงประมาณปีใหม่นะครับนี่ เพราะว่านี่ก็เดือนกันยานะครับ นี่ครับ หญ้าก็สิฮกหน่อยนะครับ ผมก็ยังบ่มีเวลาตัดนะครับ นี่ครับ การโน้มของบ่าวจังนะครับ ก็สิใส่ปอฟางนะครับ ไปมัดกับโคนต้นเขาครับนี่ นี่ครับ อันนี้กิ่งใหญ่นะครับ ตั้งแต่ฝรั่งเขาน้อยๆ นะครับ อันนี้ผมมัดไว้นะครับ นี่ เขาก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ งอมานะครับ พอปอฟางเขาเริ่มกินเข้าไปในเนื้อผิวฝรั่งนะครับ ผมก็จะตัดออกนะครับ เขาก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับ นี่ เห็นบ่ พอกิ่งที่เฮาโน้มนะครับ เขาก็จะออกมานี่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ อันนี้มันหักนะครับ มันกิ่งใหญ่ครับ ผมโน้มแฮงโพดหัก ก็บ่เป็นหยังครับ มันบ่ตายเนาะครับ อันนี้ก็มาคอยเบิ่งอยู่ครับ อีกจัก 2-3 อาทิตย์นะครับนี่ ก็สิแตกตามตานี่นะครับนี่ อันใดเฮาโน้มบ่ได้เนาะครับ ผมก็สิบอกเนาะครับ เฮาก็เอาเลื่อยนะครับ ตัดเลยครับ เพื่อให้ต้นเขาเตี้ยเนาะครับ เบิ่งครับ ต้นเตี้ยครับ ผมก็เฮ็ดไว้เมื่อวานนะครับ ได้อยู่หกต้นนะครับ มื้อนี้ก็สิมาต่อนะครับ ถามว่ามีลูกพอห่อบ่ มันก็มีอยู่ครับ นี่ครับ การโน้มของผมนะครับ พอโน้มเนี่ยครับ เขาก็แตกออกมานะครับ เห็นบ่ นี่ลูก โชว์มึงนะครับ ขาวเด้อครับนี่ ผิวนวลงามเลยครับ อันนี้หงษ์เป่าสือเด้อครับนี่ ถามว่าเก็บได้ยังนี่ ยังนะครับนี่ ต้องให้เขาแก้มออกสีชมพูก่อนนะ ผิวนี่สีชมพู จึงจะเก็บได้นะครับ อันนี้มันยังเขียวอยู่นะครับ แต่ว่ามื้ออื่นวันเสาร์นะครับ ผมก็สิมาเก็บแล้วครับ มาเล็มเบิ่งนะครับ นี่ครับ ฮอยตัด เอาเลื่อยตัดนะครับ กิ่งนี้มันโน้มบ่ได้ครับ เพราะว่าผมห่อไว้นะครับนี่ ห่อไว้อยู่ ก็สิบ่กล้าโน้มนะครับ ย้านมันหัก เบิ่งต้นนี้ครับ จากสูงๆนะครับนี่ สูงนี่ก็ประมาณ 3 เมตรนะครับ ก็ตัดแบบนี้ครับ ตัดทรงพุ่ม กิ่งตอนก็มีอยู่ครับ ฮากมันเดินบ่ก็มาเบิ่งนำกันเนาะครับ นะครับ ฮากก็มีอยู่นะครับนี่ เห็นบ่ครับ เป็นเส้นบ่ฝอยนี่ครับ ก็สิรอเอาแต่ลงถุงเนาะครับ นี่ผมก็บ่ตอนแล้วครับ ฝรั่ง นี่ครับ ผิวมันยังเขียวอยู่ครับนี่ เห็นบ่ครับ มันยังบ่ได้เนาะครับ ต้องรอให้มันแบบ แก้มออกสีชมพูนะครับ พอเก็บไปมันเฉาะ กลิ่นมันยังสิหวานนะครับ นี่ครับ ที่ผมบอกครับ 3 เมตรได้ครับผม มื้อนี้ผมก็สิมาเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าเฮ็ดแบบใดนะครับ คือการใส่ปอฟางนะครับ ไปครับ ไปลุยนำกันนะครับบัดนี้ อุปกรณ์หลักๆ นะครับ ในการโน้มกิ่งหรือตัดแต่งกิ่งนะครับ จะเป็นฝรั่งหงษ์เป่าสือหรือฝรั่งกิมจูนะครับ เวลาเฮาสิมาตัดยอดหรือว่าการโน้มนะครับ หลักๆ เลยครับ กรรไกรครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับ แล้วก็เลื่อยนะครับ เลื่อยผมจะใช้แบบนี้นะครับ นี่ครับ มันสามารถพับเก็บได้นะครับ กดตรงนี้ลงนะครับ พับเก็บนะครับ นี่ครับ เวลาเฮาจะเอาใส่ เฮาก็บีบขึ้นครับ ครับ ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ เขาจะมีขายนะครับ เวลาเฮาเลื่อย เฮาก็ดึงลงอย่างเดียวนะครับ บ่แม่นดึงลงดึงขึ้น ดึงลงดึงขึ้นครับ เพราะเลื่อยตรงนี้มันใช้สำหรับดึงลงอย่างเดียวนะครับ มันก็สิขาดไวนะครับ กิ่งไหนที่ว่ามันใหญ่ๆ นะครับ ถ้ากิ่งน้อยเฮาก็เอากรรไกรตัดแต่งกิ่งนะครับ ใช้งาน แล้วก็ปอฟางนะครับ ปอฟางก็ม้วนละ 20 บาทครับ ซื้อตามร้านค้านะครับ ทั่วไปเลยครับ ถามเขาเบิ่งครับ ของผมที่ใช้นี่เป็นปอฟางเส้นลวดนะครับ ไปบอกเขาเจ้านะครับ หรือพ่อแม่พี่น้องบ่รู้นะครับ ว่าปอฟางแบบใด แบบนี้มันสิเหนียว มันสิทนกว่าครับ ถ้าเอาเป็นเส้นธรรมดาครับ เป็นแผ่นใหญ่ๆ ครับ มันสิบ่ค่อยทนนะครับ เจอแดดแหน่ เจอฝนตกใส่แหน่ก็สิขาดนะครับ พอขาดเวลาร่วงลงพื้นนะครับ เวลาเรามาตัดหญ้าทำความสะอาดนะครับ มันก็สิกินใบตัดหญ้าเฮานะครับ นี่ครับ กระเป๋าก็บ่ต้องเอาแบบผมก็ได้เนาะครับ หาอันใดใส่ก็ได้ครับ เวลาเฮาดึงออกครับ ให้มันหมุนง่ายๆ นะครับ ไปครับ ไปรับชมกันเนาะครับ นี่ครับ ตอนแรกเฮาก็เอามือนะครับ ค้ำก่อนครับ ค้ำมันลงก่อนนะครับ คือคล้ายกดกิ่งเขานะครับ กิ่งฝรั่งนี่ลงไปก่อน เฮาก็จะกะระยะนะครับ ว่าจะเอาให้มันได้เท่าใดนะครับ การโน้มของเฮา ถ้าเฮาได้แล้วเฮาก็ตัดปอฟางนะครับ มัดกับโคนต้นนะครับ โคนต้นมันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ มัดแบบใด นี่ครับ โคนต้นตรงนี้นะครับ เวลามัดนะครับ นี่ครับ เกี่ยวมาแบบนี้นะครับ นี่ จับสองเส้นนะครับ เกี่ยวมาแบบนี้ครับ สอดไปครับ ดึงครับนี่ บ่ต้องมัดให้มันจำข้อตรงนี้นะครับ มัดแบบนี้นะครับ เพื่อหยังครับ เพื่อเวลาถ้าเฮามัดแบบนี้นะครับ เขาก็จะกินเนื้อนะครับ กินไปในโตต้นฝรั่งนะครับ ก็จะเฮ็ดให้กิ่งเขาหักได้นะครับ ถ้ามัดแบบผมนะครับ มันบ่กินนะครับ เวลาเฮาสิตัดทิ้งนะครับ เฮาตัดเส้นนี้มันก็หลุดแล้วนะครับ นี่การโน้มนะครับ ก็เอากิ่งนี้นะครับ นี่ กิ่งที่ผมจับนี่ครับ โน้มลงนะครับ นี่ครับ กดลงครับ กดไว้ เฮาก็หากิ่งใดก็ได้ครับ กิ่งนี้เนาะครับ สมมุติผมเอากิ่งนี้นะครับ กดไว้นะครับ นี่ แล้วเฮาเอามาสอด เห็นบ่ครับ สอดช่องตรงกลางนะครับ ที่ผมเฮ็ดปมไว้นะครับ นี่ แล้วก็มัดนะครับ นี่ครับ ถามว่านานๆ ไปตรงนี้มันสิกินปอฟางเฮาบ่นะครับ ก็กินนะครับ แต่ว่าเฮาเห็นแล้ว ถ้ามันกินนะครับ เฮาก็ตัดออกครับ บ่ต้องให้มันกินหลายนะครับ เพราะว่ากิ่งเฮาอยากให้มันเป็นทรงเฉยๆ ครับ คือตัวนี้ครับนี่ ผมจะให้เบิ่งนะครับ เห็นบ่ครับ เอาไปไว้นานๆ เนี่ยมันกินนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ต้องให้มันกินขาดมาตรงนี้นะครับ พอเฮาเห็นแบบนี้ เฮาตัดเลยครับ มันบ่เป็นหยังนะครับ มันก็สิอยู่จั่งซี้แหละครับ กิ่งเฮาก็บ่หักนะครับ ถ้าปล่อยให้มันกินยาวมาถึงนี่หักแน่นอนครับ เวลาเฮามาห่อฝรั่งหรือมาตัดแต่งกิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ ถ้าเห็นก็ตัดเลยครับ นี่ครับ มัดไว้แบบนี้ครับ เห็นบ่ครับ มันก็บ่กินเนื้อฝรั่งนะครับนี่ นี่ครับ เป็นทรงนะครับ มันก็สิโค้งเป็นทรงนะครับ เดี๋ยวเขาก็สิแตกแบบนี้นะครับนี่ แตกขึ้นมา บางกิ่งก็เป็นลูก บางกิ่งก็บ่มีลูกนะครับ แต่เฮ็ดให้มันเตี้ยลงนะครับ เห็นไหมครับ พอแล้วเสร็จแล้วเนาะครับ ถ้ามันยาวไปเนาะครับ กิ่ง เฮาก็มาตัดยอดหรือตัดทิ้งก็ได้ครับ เห็นไหมครับ มันยาวครับ เวลาตัดเฮาก็เบิ่งนำครับ อันไหนมันมีลูก หรือว่าเฮาจะเอาไว้ต่อนะครับ เฮาบ่ต้องไปตัดนะครับ นี่ครับ ยาวเกินครับ ตัดเลยครับ นี่ก็ได้เป็นทรงแล้วครับ กิ่งนี่ครับ สูงบ่ครับ นี่ครับ คมไว้ครับ คมไว้ก่อน นี่ครับ ลองกดมันไว้ก่อนนะครับ พอได้แล้วเฮาก็เบิ่งครับ ตัดปอฟางนะครับ ถ้ากิ่งใหญ่นะครับ ผมจะแนะนำครับ ดึงปอฟางมายาวๆครับ เพื่อจะเฮ็ดให้มันได้สองเส้นนะครับ สองเส้นก็คือความแข็งแรงนะครับ ถ้าเส้นเดียวก็ย้านมันขาดนะครับ นี่ครับ เฮ็ดให้มันเป็นสองเส้นนะครับนี่ สองเส้นคู่นะครับ มันก็จะได้ดึงได้ ก็มัดคือเก่าครับ มัดกับโคนต้นเขาคือเก่า การมัด มัดแบบเดียวกันครับ ถ้าโน้มกิ่งใหญ่ๆนะครับ ถ้าเป็นกิ่งน้อยเขาก็มัดกับกิ่งน้อยนำกันเลยครับ นี่ครับ โน้มเข้าไปครับ พ่อแม่พี่น้องคนใดเบิ่งแล้วนะครับ เอาไปเป็นแนวทางก็ได้ครับ เฮาบ่จำเป็นต้องไปหาไม้นะครับ มาค้ำ ถ้าเอาไม้มาค้ำมันก็ได้อยู่ครับ แต่ว่าหนึ่ง ไม้เฮาต้องไปหานะครับ สอง ถ้าไม้บ่แข็งแรงเนาะครับ มันก็ผุนะครับ เวลาเฮาตัดหญ้านะครับ ทำความสะอาดนะครับ มันก็สิขวางเฮาครับ เศษไม้เศษหยังก็กระเด็นเข้าตาเข้าโตเฮาได้เนาะครับ เวลาตัดหญ้า นี่ครับ มันได้เป็นทรงแล้วครับ เตี้ยลงนะครับบัดนี้ พอเตี้ยลงบัดนี้กิ่งมันยาวนะครับ เฮาบ่ต้องเอาไว้ยาวครับ ตัดให้มันสั้นเลยครับ นะครับ กิ่งใดมันใหญ่นะครับ กิ่งใดใหญ่ กรรไกรเฮาตัดบ่ได้นะครับ เฮาก็เอาเลื่อยนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งครับ บัดนี้ผมจะให้เบิ่งเนาะครับ เห็นบ่ครับ เมื่อกี้ผมโน้มลงนะครับ มันก็สิเป็นทรงนะครับ เป็นทรงแบบใดครับ เบิ่งนะครับ งอมาครับ งอตามมาเลยครับเนี่ย นี่ครับ ก็มามัดไว้ตรงนี้ครับ แล้วกิ่งใดที่ว่ามันยาวเกินเนาะครับ ผมก็ได้ทำการตัดทิ้งนะครับนี่ เห็นบ่ครับ ตัดทิ้งนะครับ อันที่ยาวไปทางพุ้น ยาวเตลิดไปทางพุ้น ผมตัดทิ้งนะครับ กองไว้อยู่นั่นนะครับ เราก็จะให้เบิ่งนะครับ ว่ามันสิแตกแบบใดครับ กิ่งฝรั่ง เห็นบ่ครับ ตรงตากิ่งเขาเนี่ยครับ เขาสิแตกตรงนี้นะครับ เป็นกิ่งน้อยๆ ออกมานะครับ เพราะตรงนี้เขาตัดแล้วนะครับนี่ ตัดหมดแล้วเนี่ย เขาก็สิแตกตามตาเนี่ยนะครับ ออกเป็นกิ่งน้อยมา บางทีก็ออกมาเป็นช่อดอกให้เฮาเนาะ ให้เฮาห่อต่อเนาะ ต้นเขาก็สิเตี้ยลงนะครับ คือแบบนี้ครับ ที่ผมให้เบิ่งนะครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ อันนี้ฮอยผมตัดนะครับนี่ ตัดไปแล้วนะครับนี่ เขาแตกตรงนี้ แตกตามตานะครับ บางอันก็เป็นลูกนะครับ บางอันก็บ่เป็นนะครับ บ่เป็นเฮาบ่ต้องห่วงครับ เฮาไปตัดนะครับ สามคู่ใบนะครับ ข้างบนนะครับ นี่ ตรงใดมันบ่มี เห็นบ่ครับ บ่มีเฮาก็ตัดสามคู่ใบครับ เดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่นะครับ มานี่กิ่งใหญ่ๆ จังซี่เนาะครับ มันโน้มบ่ได้เนาะครับ ง่ายๆ เลยครับ โน้มบ่ได้ เฮาตัดทิ้งเลยครับ เฮาเบิ่งก่อนเนาะครับ ว่ามันมีลูกฝรั่งที่เฮาห่อบ่ ถ้าบ่มีเนาะครับ เฮาเล็งเบิ่ง กาเอาเนาะครับ ผมก็เอาช่วงนี้เนาะครับ นี่ เกาเลื่อยนะครับ ถูครับ ถูถอยหลังนะครับ เขาสิขาดไวครับ ถ้าถูไปหน้า ถูถอยหลังนี่บ่ค่อยเข้าเด้อครับ เลื่อย นี่ครับ ถามว่าบ่ต้องเสียดายนะครับ เฮาเฮ็ดแบบนี้ก็เหมือนทำสาวเขานะครับ นี่ครับ กิ่งใหญ่บ่ครับนี่ นี่ครับ ผลของการที่เฮาตอนกิ่งเขาเนาะ เฮาบ่ได้เอาลูกเขาไว้เนาะครับ เฮาปล่อยไประยะเดือน 2 เดือนนะครับ เขาก็ขนาดนี้นะครับ เพราะว่าต้นฝรั่งเฮาก็บำรุงใส่ปุ๋ยตลอดเนาะครับ นี่ผมก็ยีพาเฮ็ดพาทำเนาะครับมื้อนี้ ถ้ามัวเสียดายกิ่งเขานะครับ ต่อไปนะครับ มันก็ขึ้นประมาณ 10 เมตรนะครับ ต้นเขา เฮาบ่ต้องเสียดายนะครับ เฮาเฮ็ดแบบนี้ก็เหมือนทำสาวเขาใหม่ครับ ให้ลูกเขาดกกว่าเก่าเนาะครับ ไอ้เรื่องร่วงบ่ร่วงนั่นก็อยู่ที่การเฮาดูแลเนาะครับ ดูแลบำรุงรักษาเขา ถ้าเฮาดูแลดีมันก็บ่ร่วงเนาะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสภาพอากาศนะครับ ถ้าร้อนจัดๆ เนาะครับ ความชื้นบ่มีมันก็ร่วงได้ครับ บ่ว่าแต่ฝรั่งนะครับ ผลไม้อย่างอื่นก็ร่วงนะครับ แต่เห็นเอฟซีถามเข้ามาหลายนะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดลูกผลมันคือร่วงบ่อย เพราะว่าอยู่สวนนี่บ่ค่อยร่วงนะครับ ที่มันร่วงก็สาเหตุคือช่วงนั้นมันร้อนนะครับ อากาศมันร้อน เพราะว่าถ้าเฮาบำรุงดีๆ มันก็บ่น่าร่วงนะครับ เพราะว่าที่มันบ่ดกนี่ เพราะว่าผมตอนกิ่งเขาไว้นะครับ ผมบ่ได้เอาลูกนะครับ เพราะตอนกิ่งมันก็มีผลนะครับ กับการออกลูก ก็เหมือนเฮาอยากได้หยังนะครับ ถ้าอยากได้กิ่ง ลูกเขาก็บ่ออกนะครับ ออกหน่อยนะครับ ถ้าอยากได้ลูก กิ่งเขาบ่ค่อยออกนะครับบัดนี้ นี่ครับ มื้อนี้บ่าวจังก็สิพามาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเฮ็ดนำกันนะครับ คือว่ามาเรียนรู้นำกันแหละครับเนาะ เอาจั่งซั่นล่ะ บางคนก็เฮ็ดเป็นแล้วก็มีนะครับ บางคนก็เพิ่งปลูกใหม่ มาเบิ่งก็มาเป็นแนวทางก็ได้นะครับ เห็นผมตัดนี่ ผมก็บ่ได้ตัดมั่วนะครับ <laughs> บางคนเบิ่ง โอ้ บ่าวจังก็ตัดมั่วแท้ ผมก็เบิ่งนะครับ อันไหนมันบ่มีดอกหรือว่าใบตรงไหนมันหนาเกินนะครับ ผมก็สิตัดทิ้งนะครับ เบิ่งแล้วมันบ่ออกลูกให้เฮาก็สิตัดทิ้งนะครับ อันไหนโน้มได้ก็สิโน้มนะครับ คล้ายๆแบบว่าเลือกเอาแล้วครับ กิ่งใดที่เฮาอยากได้เฮาก็เอาไว้นะครับ กิ่งใดมันสูงเกินเฮาก็ตัดทิ้งครับ เฮ็ดให้ต้นมันเตี้ยให้เฮาดูแลได้นะครับ ถ้าสูงมันก็ดูแลยากครับ คนห่อก็ต้องขึ้นบันไดนะครับ มันก็ยากเนาะครับ ถ้ามื้ออื่นก็สิมาเก็บฝรั่งนะครับ ไปขายนะครับ มีนัดตลาดวันอาทิตย์อยู่บ้านนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็พอได้อยู่ครับ ค่ากับข้าวเนาะครับ ช่วงนี้ฝรั่งผมก็ยังบ่ออกหลายครับ นะครับ เสร็จแล้วครับ ต้นแรก เสร็จแล้วนะครับ ต้นแรก ครับ พาเบิ่งผลงานนะครับ มื้อนี้ก็ได้หลายต้นอยู่ครับ มื้อนี้ เบิ่งนะครับ จากต้นสูงๆนะครับ ผมก็โน้มลงให้มันเตี้ยหมดนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าดกอยู่นะครับ ฝรั่งหงษ์เป่าสือนะครับ เบิ่งกระดาษเอาก็รู้นะครับว่าดกบ่นะครับ นะครับ ถ้าเฮาบำรุงเขาดีเนาะครับ เขาก็บ่ร่วงเนาะครับ แล้วหนึ่งก็เป็นนำสภาพอากาศเนาะครับ ดินก็มีส่วนเนาะครับ แต่ละพื้นที่ก็บ่คือกันเนาะครับ เอาล่ะครับ มื้อนี้ผมก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ เดี๋ยวเอาไว้ในคลิปหน้านะครับ ว่าผมสิพามาเฮ็ดอันใดเนาะครับ อยู่สวนฝรั่งเนาะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนาะครับ หรือว่ามันมีประโยชน์นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้อง หรือว่า FC นะครับ ที่กำลังจะปลูกฝรั่งนะครับ ถือว่ากำลังจะเริ่มปลูกนะครับ ก็เบิ่งคลิปนี้ก็เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการทำสวนฝรั่งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้บ่าวจังนะครับ ในการทำสวนฝรั่งนะครับ แล้วก็ฝากช่องด้วยครับ สวนฝรั่งออนทัวร์อร่อยจังนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่กดติดตามนะครับ กดรับชมนะครับ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้ผมนะครับ ก็เอาไว้พ้อกันในโอกาสหน้านะครับ มื้อนี้ผมก็สิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ